BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะคะโคมที่ติดมากับรถเนี่ยจะเป็นโคมสำเร็จรูปนะคะ แต่ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะคะ วันนี้นำมาอัปเกรดนะคะ เป็นชุดโปรเจคเตอร์ Bi-LED Laser Phoenix Pro-Max 78 วัตต์นะคะ พร้อมวงแหวน BM Style นะคะ Red Devil Eye นะคะ อันนี้จะเป็นไฟหรี่นะคะ ไฟหรี่จะเป็นตัว Devil Eye ติดพร้อมวงแหวนแบบนี้นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ โลโก้ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ คัตออฟคมๆนะคะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถไม่แตกต่างกันนะคะ ตัวนี้ไฟสูงจะเป็นสปอร์ตเลเซอร์เลเซอร์ชัดเจนนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆ เนียนๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ